สวัสดีค่ะ ชื่อ เด็กหญิงประภาดา นินวิสุทธิ์ชื่อเล่นมินนี่ค่ะตอนนี้อายุ 14 ปี เรียนอยู่ หอวังกรุงเทพ อยู่ชั้นม.3 10 โลค่ะ ได้ overall หญิงค่ะ แล้วก็อากาศดี จะพยายามขึ้นเขาให้ได้ไวขึ้นกว่าเดิม เพราะว่า มันไม่น่าเบื่อค่ะ ป่ามันเปลี่ยนตลอดเวลา
6-7 ปีที่แล้วเนี่ย ผมวิ่ง ลดน้ำหนักนะครับเพราะว่าสุขภาพตรวจแล้วมันค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็ เลือกที่จะมาออกกำลังกายแล้วก็พอมา วิ่งเนี่ยมินนี่เขาก็เหมือนกับมาวิ่งเล่นอยากให้พ่อลดน้ำหนักแหละ แต่วิ่งถนนสักพักเนี่ยมันก็ ซ้ำๆนะครับ ได้ไปวิ่งในป่าได้ไปวิ่งงานเทรลเนี่ยก็ ชอบแล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วยนะครับป่ามันก็เปลี่ยนแปลงตลอดและที่สำคัญคือ มันมีความสนุกสนานในเส้นทางเยอะนะครับก็เลยมาวิ่งเทรลด้วยกันครับลูกก็เลยชอบด้วย ถ้าเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยก็เป็นซ้อมช่วงถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะซ้อมเย็นนะครับ ปกติอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะมีซ้อมความเร็วนะครับ วันอังคารกับวันพฤหัสนะครับที่เป็นซ้อม speed ที่สนาม NC นะครับมหาลัยเกษตรบางเขนนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นวิ่ง easy นะครับแล้วก็ weight นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นถ้าไม่ได้ติดงานผมไม่ได้ติดงานอะไรเนี่ย ก็จะไปซ้อมเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเขาแหลมเขากระโจม หรือบันไดคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ดูว่าอะไรใกล้ๆบ้านแล้วก็ไปเขาพยายามไปเขาอยู่นะครับครับ ถ้าสำหรับ ในไทยเองเนี่ยก็คงเป็นการแข่งขัน วิ่งในนามทีมชาตินะครับ แต่ว่าจะลงในระยะไหนหรืออะไรเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ก็มินนี่ก็สนใจระยะ 3,000 วิบากอยู่นะครับก็อาจจะมีลองดูในกีฬาเยาวชนนะครับ ส่วนในระดับอื่นๆเนี่ยก็คงไปวิ่งเทรลในสนามที่เป็น อาจจะเป็นมองบลังนะครับที่ฝรั่งเศสนะสนามเทรลโลกอะไรเงี้ยนะครับหรือประเทศอื่นๆก็แล้วแต่นะครับที่แบบ เรามีโอกาสได้ไปนะครับ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเทรลหรือไม่เทรลนะครับ ถ้าลูกชอบเนี่ยก็ทุกทางนะครับก็สนับสนุนเต็มที่ครับ